ใครแทงผู้ดีๆใครแทง
ไป เริ่มเฮ้ยเนี่ย
เริ่ม
เฮ้ย
ไอ้20นี่คืออะไรพี่
อะไร
เดิม
ตัวเตี้ย
เรามี20คนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งตรงเลยเหรอมึงจะบุกเขาแบบง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอ หมุนซ้ายป่ะ เฮ้ยวิ่งซ้ายดีกว่าวิ่งซ้ายดีกว่าให้เพื่อนเรายึดอัศจรรย์เนี่ยให้มันเล่นง่ายๆหน่อยปืนอ่ะเอ้ยปืนออกมาเลยไม่ต้องเล่นรถหรอก ไอ้จูดาส
เดินไปทางไหนพี่
ซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยให้เพื่อนได้อัศจรรย์เนี่ย
เปิดให้ก่อนนะเฮีย
ลุกรอให้กระสุนแล้วนะ
เฮ้ยเนี่ยอัศจรรย์หลังเราก็ได้เขาเหยียบมาเนี่ยโยนเลยเฮ้ยโยนเลยโยนเลย
ปืนล้มปืนล้มซ้ายปืนล้มซ้ายเห็นป่ะปืนล้มซ้ายก็บอกหน่อยนะ
เออพี่ไปเอ้ยครบพี่หน่อยนะครบพี่หน่อยครบพี่หน่อยพี่จะถึง
เห็นดูอยู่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 ปืนตัวไกลนะปืนผู้หญิงตัวไกลนะ
ล้มนะปืนขวาเดียวเดียวเลยไปซ้ำไปไอเบสเปเปอร์ซ้าย
กินไว้ข้างหลังรถกินไว้ข้างหลังรถ
เออตัวนั้นปืนตามดิ
หลังรถนะ
โอ้ห่วยหมุนด้านนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ย โอ้ชีวิต ปืนตายยังน่ะ สวย เฮ้ยมาช่วยผมหน่อยพี่โอมเบลใครก็ได้เบล เบลไอ้หนูลูกปลาเบลอุ้ยสวย อะทำไมมึงออกท่านั้นน่ะฮะ แปลกๆแล้ว เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยกูทีอ๋อได้ปืนมาละ ห่วย <laughs> แล้วกูบอกว่ากูจะมาตีสัตว์ ตีเหี้ยอะไรตาย โอ้เต็งว่ะแม่งตีอะไรตายคนแรกเลยโอ้เต็ง เออสวย สวยสวยสวย ไม่ไหวแล้ววะรอบหน้าต้องกับสเต็งกับดีจีแล้ววะ แล้วก็ ค่อย
มันจะชุบเพื่อนเห็นปะ
หนึ่งสอง
เฮ้ยตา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 ยมันจะไปเอาศพปืนเห็นเปล่าผู้หญิงอ่ะยิงได้ป้าคนนึง
จบแล้วปิดเลยปิดเลยจะจบแล้ว
ผู้หญิงเกิดนะผู้หญิงเกิด
ไม่ถึง
เออไม่ได้เดี๋ยวพี่ปิดเอง
ขวาตัวนึงขวาตัวนึงยิงให้หน่อยขวาไกลๆขวาไกลๆหลังบ้านเรา
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่เอาเอง
ลบลบลบ
นะซ้ำเลย
อ๋อไม่ใช่พี่ มีศพตรงกลางไฟพี่หยิบให้หน่อยเดี๋ยว
ทำไมกด F9 อุ้มศพไม่ได้วะ
ไม่ต้องขนละ
ได้
พี่ลืมเปิดมาโคบอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ยิงนะ
ไม่ไหวแล้ววะ
ช่วยขนศพข้างหลังมารวมตรงกลางอ่ะ
เฮ้ย
เขามีประมาณ15คน
เฮ้ยรอบนี้
พี่ยิงหน่อยได้ไหมพี่พี่ยิงหน่อยได้ไหมคนนี้หลัง
ถ้าไม่เจอ
บ้านเราหน่อย
ดีจีสเต็ง ขอไม่เอาเรียนะ มันเราต้องออกแล้ววะเราต้องออกอาละวาละ มันโหดเกินไปวะ
ไม่ใช่45 คน
อันนี้เราฟาร์มแก๊งฟาร์มเด็กวะไม่ค่อยดีละ
ปืนเขายิงไม่ถึงเว้ยพี่ปืนเขายิงไม่ถึง
อ๋อมันปืนแหละ
แต่ความจริงมึงควรเล่นแบบนี้หัดหมุนแล้วก็ไอ้นี่ เราเอาไฟหมุนตามมันก็ดีนะเวลาเจอแก๊งใหญ่แล้วมันชอบรอแต่ตรงรถอ่ะแล้วเราเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยไอ้จริงมึงหมุนซ้ายเอาอัศจรรย์มันอ่ะเราก็บวกไหวแล้วเว้ยถ้าเจอกับพวกแบบ
เพื่อนเราก็ดันซ้ายไปดิ
ใช่ใช่ทีมใหญ่ๆอ่ะ
แต่คนมันบางมากเลย
เพราะว่า
ปืนเล่นอยู่ตรงรถเลยนะสองกระบอกเลย
ตรงสาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเราก็หมุนเหมือนกันชิว
สามขาวกับ รถ
ปืนล้มหนึ่งผู้หญิงล้ม
พี่ไป
กูล้มนะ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 
พี่ไป
เอาศพกลับมาด้วยเอาศพกลับมาด้วย
ปืนผู้ชายล้มปืนผู้ชายล้มปืนผู้ชายล้ม
เพื่อนโดนไปหนึ่งเพื่อนโดนไปหนึ่ง
เล่นกลางไฟหน่อยเล่นกลางไฟหน่อยเพื่อนมาหลังบ้านมันเยอะ
เอาศพเพื่อนด้วยชุบเลยชุบเลยชุบกลางไฟ
สวยสวยสวยลุกสวยสวยสวย
กลางไฟ
เฮ้ยกลางไฟดูเพื่อนด้วย
มันลุกนะ
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไอ้ลุกเล่นลุกเล่น
ล้มปืนล้มปืนล้ม
ลุกเล่นก่อนลุกเล่นลุกเล่นเดี๋ยวพี่ชูเองพี่กำลังลุกพี่กำลังลุก
ใครอุ้มศพเพื่อน
ทิ้งเลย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 
กู
ป้าไม่ใช่เฮีย
ไอ้เฮียกำลังโชว์อยู่เป็นไรอ่ะ
ยิงมึง
เฮียก็กูกำลังโชว์อยู่มึงเป็นอะไรอ่ะ
เพื่อนเราตายนะตรงรถ
ปืนล้มปืนผู้หญิงล้มอีกปืนผู้หญิงล้ม
กันหน่อยกันหน่อย
เฮ้ยปืนหลัง
เฮียกำลังแสดงอยู่
เพื่อนก็อยากเล่นเหมือนกันเว้ย
คิวอ่ะ
ปืนล้มผู้ชายล้มผู้ชาย
แล้วกูไม่อยากเล่นเหรอ
เออจริงนะจริง
ได้นะชุบได้นะเดี๋ยวยิงให้ชุบได้ใครเล่นมีดอ่ะ
ปืนผู้หญิงล้มปืนผู้หญิงล้ม
ไม่ครับในแก๊งผมมันมีแต่เด็ก
ใช่โดนตบไปพักเลยครับผู้ชม
บ้านอ่ะเดี๋ยวยิงให้
เฮ้ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยหัวแข็งจัด
รีเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยหายสี่หายสี่
เออเพื่อนเราเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปืนผู้หญิงล้ม
มีในวัด
น้องทิ้งเลยทิ้งเลยไปเล่นไปเล่น ไอเวเปอร์ไปเล่นเลยเวเปอร์
เฮ้ยหลังบ้านมันเต็มเลยเนี่ยหลังบ้านอ่ะ
ตัวนี้ปืนสวยสวยสวยปืนตายปืนตายปืนตายเอากลับบ้านไป
ปืนอีกคนนึงปืนอีกคนนึงผู้ชายอ่ะ
อ๋อไม่มี ไอ้พี่ได้นะพี่ได้นะ
เฮ้ยยิงปืนผู้ชายหน่อยอยู่ตรง i8 พี่อยู่ i8
ไม่เห็นว่า
เป็นตายแล้วเป็นตาย
ไม่เล่นเลยเฮีย กูมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยกูมีคำถามกูมาทำอะไรวะเหมือนกูมาวิ่งเล่นแล้วก็โดดกระโดดกระโดดแล้วก็ดูน้องตีอ่ะ
ค่าน้ำหน่อยไหมพี่อยากแทงว่ะ
แม่ง
สัก2-3 เกมให้แบบ มีคนเปิดโต๊ะหน่อย
ได้
อันนี้ตีเพราะมีปัญหาหรือว่าตีกระชับมิตรอะ
เขามาขอเล่นเขาอยากเล่นกับเรา
โอเค เขาอยากลองชิมมาหลอดน้อง
ไม่เขาเห็น
นะ
เขาอยากลองชิม
เหลือบ้านเขา
เองทำให้เขาปลุกไฟ
ยังจะไม่มีครับกระสุนเลยตอนนี้
เฮ้ยกูรวยกูมี120 ล้านน้อง กูรวยขนาดนี้
ปืนยิงหน่อยครับปืน
เออพยายามอยู่
ไม่ล้มเลย
ครับปืน
เขาไม่ออกเลย
เฮ้ยกูล้ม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 
กูล้มกูล้ม
กูล้มกูล้ม
ไอ้ พี่เองไอ้นิวตรงเนี้ย
กูยิงกูเล่นนานไอ้สัตว์ตากูไม่ดีเฮีย กูรอแป๊บดิ
ขวาล้มหมดนะ
เฮ้ย กูยิงสู้ผู้หญิงไม่ได้สัตว์ เฮ้ยมึงไปกดดันผู้หญิงซ้ายหน่อยดิ
รถม่วงรถม่วงรถม่วงบ้านเขารถม่วง
มึงไปกดดันผู้หญิงซ้ายหน่อยเออสวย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  กูกำลังลุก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 กูอ้อมอยู่
อุ้มมาหน่อยกินตายกินตาย
ตายเลยยืนอยู่นี่
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
กันไว้กันไว้ครบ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 
เฮ้ย
ศพหน่อยดึงศพหน่อย
ปืนรถเอ้ยพี่เซิร์ฟนี่หว่า
โอ้แมวปั่นเกินเพื่อนตีไม่ชุบเลยอย่างเหลือน่ะ
เฮ้ย
ชุบหน่อย
ยิงใครวะ กูยิงใครวะ
ศพมาศพมา
เออกูลบ กลางเลย
เป็นไงกูเล่นปืนบอลไม่ลดเลยน้อง ไอ้เหี้ย เซฟสวยจัด ไม่มีใครตายเลยกูเล่นปืนไอ้เหี้ยบ้าจัด บ้าจัด
ใจเย็นดิตุยตุยหัวเพื่อนหัวเพื่อนหัวเพื่อนตุย
พี่เต้ยมึงอย่าตีหัว
บ้าจัดบ้าจัด เฮ้ย save อยู่ save อยู่น้อง save อยู่
ปืน
เฮ้ยกูยิงไม่โดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ยบวกแดงเนี่ยเออโดนไอ้สัตว์
พี่เซิร์
เออช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไอตรงนี้ปืนพี่อ่ะปืน
ไอ้ล้ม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 
เขาจะเปลี่ยนบ้าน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 
ล้ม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 
เขาจะเปลี่ยนบ้าน
ไว้
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิง
ไปอยู่บ้านเลย
เฮียโหดจัดโหดจัดโหดจัด
ขวาตรงนึงขวาตรงนึงขวาตรงนึง
ฝั่งซ้ายไหนฝั่งซ้ายไหนยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ตรงกลางนะตรงกลางนะเห็นไหมล่ะ
วิ่งเข้าบ้าน
ยิงอยู่ยิงอยู่อ้าวกูยิงไอ้เวลว่ะ เอ้า เอ้าเฮียยิงน้องหมดเลยสัตว์
เลยพี่เล่นก่อนเลยผมรอเทรดพี่เล่นก่อนเลยผมรอเทรด
เฮ้ยผมแม่นกว่านี้นะเว้ยเอาจริงๆแล้วอะตาผมไม่ค่อยดีว่ะ
ยับเลยยับเลย
ตัวหายอ่ะ
ตาผมไม่ค่อยจะดีว่ะ
แล้วยับเลยยับเลยคนเดียว
ทีละคนทีละคนใจเย็น
โอ้ใจเย็นใจเย็น อีแรงลงอีแรงลง
ไปอ่ะ
เลยไม่เห็นนกเลยเล่นปืน
เตอร์มากเลยอ่ะแบบลูซิเฟอร์วะเฮ้ยชูเพื่อนหน่อยปีเตอร์ปีเตอร์ตีลูซิเฟอร์ทิ้งเลย
อาจจะถือยิงปืนอย่างนี้ฟอร์มแชมป์แน่นอน
เออ
พี่โอมเล่นปืนดีกว่า
เมื่อกี้
มันไม่ได้ยิงเลย
ครับวิ่งเข้าไป
เออพี่ออมเล่นปืนดิเล่นคู่ผมเดินแบบ
หนึ่ง
เออมันเป็นไรผมก็หนึ่งเหมือนกันหัว มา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 
ไม่เห็นใครล้มเลยพี่ผมไม่เห็นใครล้มเลยพี่
ล้มหนึ่ง
สามลงสาม
พี่ปืนเอาปืนผู้หญิงในหลังรถเอาผ่าน
เฮ้ย
โอมพี่โอมเล่นเล่น
ปืนเขาลงมานะปืนเขาลงมานะ
มีสนับเอาสนับหน่อยเอาสนับหน่อยสนับหน่อย
ไอ้เหี้ยตาจะบอดไอ้สัส ยืนหน้ากู49แม่งมีทั้งแขนมีทั้งขามีทั้งหัวมีทั้งตัวแต่กูเลือกยิงพื้นกูงงจัด เย้ย น้องบอกไอ้เหี้ยคนนี้กูมาอยู่แก๊งแบกควายนี่หว่าไอ้เหี้ย ถ้าไม่มีผมพี่จะทำอะไรกินน้องบอก อ่ะพี่เซิร์คถ้าไม่มีผมเหี้ยโหดมากโหดมาก ใครวะไอเบลไอเบล โหดมาก
พี่เอ็นดูพี่ยิงเพื่อนตัวเองทำไมพี่เอ็นดู
<laughs> เฮ้ยช่วยกูด้วยเหี้ยกูโดนซ่อนอยู่หลังรถแล้วไม่มีใครช่วยกูเลย เออแต่แก๊งสีเราแม่งดีนะสีชมพูแม่งดีจริงนะเว้ยแม่งแบบว่าผมรู้ข่าวแบบว่าโคตรดีอ่ะ เชื่อทำไมจานคารแม่งไม่ใช้สีเด่นๆบ้างวะสีดำแม่งโคตรยากเลยในการคอไฟอะ เวลาเกมเสียเปรียบอ่ะ โอ้แต่นี่สีชมพูนี่แม่งแบบ
ถ้าไปเด้งศพนี่ไม่เห็นเลยนะนี่
เห็นหมดเลยอ่ะเออ โคตรดีอ่ะ
มาทิ้งศพบ้านมันเลยพี่
เออ
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
สีแก๊งแม่งโคตรดีเลยว่ะแม่งเห็นชัดแจ้วเลยนะกิน
อะไรพี่
สีแก๊งอ่ะเพราะว่าแก๊งเราสีเดียวเลยเห็น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลยิงน้อย
เฮ้ยบ้านเขาถมเขาทะลุมาหากูเนี่ยช่วยกูด้วย
เขาทะลุไปหาพี่เหรอ
มาตามคนนึงครับต้องกูคนนึง
มันหน่อย
หัวเขียวอยู่ตรงเซโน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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ปิ้วปิ้ว
เฮ้ย
ไปเลยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตายตายตายปืนตาย
ไปซ้ำเลยไปซ้ำเลยไปแบบซ้ำเลย
เล่นบ้านเขาหน่อยดิเล่นบ้าน
ล่วงล่วง
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบแพ้นะเมื่อกี้เกือบแพ้นะ
เพื่อนกลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้วสวย
ยิงเลยยิงเลยก็ได้
ไม่มีมีดไม่มีมีดไม่ได้ขามา
สวยมากลกเก่งมาก
ข่วยแม่งไม่ชูเพื่อนปล่อยเพื่อนนอนนี่อ่ะ
เฮ้ยมาจุแล้วมาจุแล้วกินเอากินเอา เออยิงง่ายยิงง่ายคอมมึงแรงกูรู้
ตัวเดียวตัวเดียว
คอมมึงแรงกูรู้เอาตามมันเลย
ยิงล้มยิงล้ม
เน่กินฉลาดจัดกินฉลาดจัดเฮียเนี่ยสมแล้วที่เป็นตัวซับ
หน่อยหัวเขียว
ชื่อกินฉลาดจัดวะ รู้เลยอ่ะรู้เลยว่าต้องทำอะไรอ่ะ
พี่โอมพี่โอมยิงผมหน่อยดิผม
ไหนวะ
ส่งเขาไปดิ
อ้าวกูยิงไปแล้วทำไมมันวิ่งได้วะ
พี่เสือครับปืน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 
อ่ะกูยิงไปแล้วไม่ลุกไวจังอ่ะ
เอ้า
โอ้ กูเอง
เอ้ยตรงศพตรงศพตรงศพ
พี่เสือผู้หญิงหัวชมผู้หญิงหัวเขียว
เพื่อนหยิบมีดลอยเจเวลหยิบมีดรอดิรอตัวเกิดรอตัวเกิดนู่นตัวนู้นตัวนู้น
ซ้ำอยู่
ด้านขวานี่ถ้าเขาเกิดนี่ตัวนี้
ตรงนั้นเกิดตรงนั้นเกิดตรงนั้นเกิด
สวย
ยิงมือยิงมือยิงมือ
มันต้องซ้ำแบบนัดเดียวต้องตายแบบนี้
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
โหดมาก
เป็นไงพี่ยิงหมดแม็กเลย
ฮัลโหลพี่สาวครับมีแฟนหรือยังครับพี่จุรัสฟังถามมา
เอ้ยกูว่าเราเปลี่ยน
มีดเป้าทางขึ้นคนนึงโอ้โห มาปาดขึ้นมาปาดไปเลยนะ
ลัง คนลังแก
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไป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 ลุย ลุยน้องลุยน้องของไม่ต่ำกว่า20เอ้ยโถมไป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 แม่ตั้งตัวแม่ตั้งตัว อุ้ยเชี่ยหัวแข็งไปน้อง
ทิ้งตรงนั้นเลยทิ้งตรงนั้นเลย
ใครตายวะ
ลากทิ้งตรงนั้นเลยทิ้งไปแล้วไม่ต้อง
เฮ้ยแย่แล้ววอหายไปมาก
กูโดนยิงกูโดนยิง
โอ้หายไปมากโอ้ยวอหายไปมากน้อง
โดนตามเลย
โอ้ยแย่แล้ว
เอ้ยมากากบนแทงมากากบนแทง
เอ้ยไอ้จีนตาย
ยังอยู่ยังไม่ตาย
นะศพบ้านเรา
เอ๊ะสิ่งแบบเวท สิ่งแบบ เจิก ไม่ใช่แบบเวทนะแบบเจิก
ผมโดนปืนกดไม่พัก
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
พี่เพื่อนเราโดนเยอะเพื่อนเราโดนเยอะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
โดนซ้ำพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโต๊ะแตก
ฮัลโหลปืนอยู่นอกกรงนะพี่ปืนอยู่นอกกรง
ช่วยด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
ช่วยด้วย
ช่วยอยู่ไหนน้องอยู่ไหน เฮ้ยเพื่อนตื่นแล้วเราเป็นซอมบี้เราเป็นซอมบี้เอ้ยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย เพื่อนอยู่ไหนวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเพื่อนตายขวาไอโดตายไอโดตายขวา
นี่เรากัก
ไอโดตายขวา
กักที่รับพี่ที่ผมบอก
ปืนอยู่บนรถอะไรไม่รู้นี่คันเนี่ย
เขารู้ ได้ไงวะ
เกอร์หลัง
ใครไม่เอาขึ้นไปบนแทงไว้
เอาหน่อยสวย
ได้ได้
ยิงนะ
ไอโนกันนี่โนโนโน
ขอพี่แต้มพี่แต้ม
ดูแทงดิแทงแตกไปแล้ว
ไอโนกันนี่โน
เฮ้ยผมสวน
หน้าแทงกูแม่งปิงบนได
มาแล้วมาแล้ว
ไหลรถไหลรถไหลรถไหลเลยผมจุ๊บปีเตอร์
เอาปืนซ้ายปืนซ้ายปืนซ้ายหลังรถปืนซ้ายหลังรถ
โอ้
ซ้ายหลังรถผู้หญิงล้มอยู่
เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนวะสามคนน่ะเพื่อนหาย
ข้างหลังตรงงูตรงงู
เพื่อนหายใหญ่เพื่อนหายดิ
อ๋อผมยังไม่ได้ไฮไลท์เลย
รักเพื่อนรักเพื่อน
กูโดนตามกูโดนตามเนาะ
อยู่ไหนวะพี่โอเพื่อนอยู่ไหนสองคนวะสามคนอ่ะ
โดนซ้ำ
อ๋อเห็นแล้ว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 
สวย
โอ้โหกำลังตามเพื่อน
จะไปเก็บศพจะไปเก็บศพ
อันนี้
ผมตามเพื่อนอยู่ผมตามเพื่อนอยู่
โดนซ้ำมาช่วยผมหน่อยดิพี่หน้าพี่อ่ะ
กดไม่หยุดเลย
เยอะ
กลางยาศพยาศพดิ
ตรงกู
โอ้ข่วยลำแล้วชุบแม่งโดนโอ้โง่จัด
ดึงศพหน่อยดึงศพ นี่ดึงศพเร็ว
จะโดนนะเล่นดีๆนะจะโดนนะ เฮ้ยจะโดนนะจะโดนจริงนะ
จะโดนเฮียอะไรไม่มีปืนสัสเฮ้ยเจเลน ช่วยกูด้วยกูโดนอุ้ม ช่วยกูด้วยน้องสวย ช่วยกูด้วยสวยน้อง สวยน้อง สวยน้องสิงไป โอ้มึงแพ้ผู้หญิงนี่คือโอ้ย เฮียโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮียหดไป เฮ้ย หดไปน้อง พอแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนผู้หญิงสิงหน้าโอ้ พี่เชื่อเขาเล่นเป็นนะเนี่ยโอ้ย ยึกยักยึกยักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยน้องเฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมัจจุราช เจ๊เจ๊แล้วเจ๊สวย อย่าฉลาดฉลาดเล่นฉลาดมากเล่นฉลาดมาก สมแล้ว สมแล้วที่อนาคตจะเป็นโนหนึ่งเมืองแฟม
เสียเวลาจริงนะ
โอ้ยโหดจริง
ใหญ่พี่เติร์ก
สุดว่ะสุด
สามหน่อยล้มอยู่สามหน่อย
ชัวร์ชัวร์
ปืนยิงแล้ว
ตายละตายละ
ฮัลโหลพี่ปืนอยู่ฝั่ง barrier กระบอกซ้ายอยู่ฝั่ง barrier
หมดจริงผมเอาหมดจริง
เอาเอ้ยเพื่อนอยากเล่นเหมือนกันเพื่อนอยากเล่นเหมือนกันไอ้เหี้ยกูหาเพื่อนก่อนกูเป็นตัวชุบ ฝันร้ายเอดี
มา
ฝันร้ายเอดี ตอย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  ไอ้เหี้ยเพื่อนหาย3 คนไอ้สัส
ไอ้รถเรา
ไอ้กลางวง
ไอ้เหี้ยเพื่อนหายอยู่ไหนกูไม่อยากให้เพื่อนนอน
พี่ครบแล้ว
กูรู้สึกไม่ดีคำนึง คำนึงอ๋อมาแล้วคนเรา รักเพื่อนให้มาก
ๆไหวตรงนี้ไม่ต้องยิงเพื่อน
ๆจบยัง จบแล้วเย้โรงเรียนเลิกแล้วน้อง
ๆ ผมพาไปแล้วเหรอ
เฮ้ยใครไม่มีไวดิสแฟมหลักมั่งวะเราต้องไปเยือนเขาเนี่ย เราต้องไปตีกับอาวารอนอ่ะ
เฮ้ยยังอยู่ตรงผม
ใครไม่มีมั่งวะไวดิสแฟมหลักอ่ะ
ไม่มีอะไรผมมีแฟมหลักทำไมพี่เซิร์คทำไม
เราต้องไปแข่งที่นู่นไง
ทิป
ใช่ชิว
ผมมีนะพี่แต่ผมมันหลุดไปยังนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวทิ้งเลขดิสไว้พี่อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่เอาให้ ส่งไว้ในเฟซเลย เย้โรงเรียนเลิกแล้วน้อง5 ทุ่ม
พี่มันกักผมอยู่หลังบ้านแล้วกักทุเรศมากเลยเหี้ย เกือบไม่เห็น
กูหาแล้วกูหา